สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wadee Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกันย์ค่ะ เป็นคลิปในครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายน 2564 นะ เริ่มตั้งแต่ 16 ถึง 30 เมษายนนะคะ แบ่งเป็น 3 สถานะนะคะ คนโสด สถานะไม่ชัดเจน และคนมีคู่ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เริ่มต้นที่คุณคนโสดนะคะของชาวราศีกันย์นะคะ ครึ่งเดือนหลังเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูกันค่ะ ชาวราศีกันย์คนโสดนะคะ คุณยังเป็นคนที่อ่อนหวานและเจ้าเสน่ห์เหมือนเดิมนะคะ ในช่วงนี้คุณอยากที่จะอยู่เงียบๆคนเดียวนะคะ อยากอยู่ใน safe zone comfort zone ของคุณนะคะ คุณพยายามที่จะ ฟื้นฟูเยียวยาจิตใจของคุณเงียบๆนะ คุณอยากที่จะปลอดภัยในความรู้สึกยังไม่อยากที่จะไปเกี่ยวข้องกับใครมากมายนะ เพราะที่ผ่านมาคุณรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยกับภารกิจการงาน เหนื่อยกับสิ่งต่างๆที่คุณต้องพยายาม ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาหรือเหนื่อยกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่ <coughs> ขอโทษค่ะ ไม่เป็นดั่งใจนะคะ ดังนั้นแล้ว คนโสดนะ เพราะฉะนั้นคุณยังคงอยู่นิ่งๆไปก่อน แต่ถามว่ามีโอกาสที่จะมีอะไรดีๆข่าวดีเข้ามาไหม ก็ต้องบอกว่ามี แล้วคุณเองก็คาดหวังด้วยเช่นกันนะคะ เพราะคุณเองก็เคยพยายามมาบ้างก่อนหน้านี้แล้ว ทีนี้เรามาดูค่ะว่าจะมีใครมาจีบมาชอบคุณไหมนะคะ มีค่ะ มีคนในที่ทำงานหรือในสถานที่ที่คุณไปดีลนะคะ ในออฟฟิศ ในสำนักงาน ในที่เรียน หรือในสิ่งใดๆก็ตามที่มันเป็นองค์กร เป็นการดีลกันนะคะ ไปพบเจอกันนะคะ มีโอกาสสูงมากค่ะ หรือแม้กระทั่งว่าการไปสัมมนา การไปพบปะพูดคุย สถาบันการเงิน หรือว่า ในสถานที่ที่เป็นในเรื่องของการทำธุรกรรมธุรกิจต่างๆนะคะ มีโอกาสโดยที่คุณเองเนี่ยนะคะ คุณเองไม่ได้คาดหวังในจุดตรงนั้นด้วยซ้ำ คุณเองก็ทำหน้าที่ของคุณให้ดี แต่ปรากฏว่าคนคนนั้นเนี่ยนะคะ มีความต้องการที่จะมาสานสัมพันธ์และพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ แล้วคนคนนี้มาแล้วจะเกื้อหนุนภารกิจหน้าที่การงานคุณด้วยนะคะ เราลองดูกันซิว่าคำแนะนำสำหรับคุณควรจะเป็นอย่างไรดี มันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตค่ะ ความเป็น energy soulmate ความเป็นคู่นะคะ จะเข้ามาทักทายคุณทีเนี้ย การเข้ามาตรงนี้ต้องบอกเลยว่า มันจะทำให้คุณสับสนนิดนึง เป็นไปได้ว่าบางท่านเสน่ห์ เป็นคนอ่อนหวาน เป็นคนอ่อนโยน ถูกไหมคะ ตัวท่านเป็นคนอ่อนหวาน อ่อนโยน มีเสน่ห์นะคะ น่าเข้าหาอาจจะมีคนเข้ามาอยากทำความรู้จักมอบความสัมพันธ์ตรงนี้กับคุณกันเนี่ย คนโสดเนี่ย หลายๆคนเลยแหละ แต่มันก็จะมีทั้งคนที่เป็นตัวจริงและตัวไม่จริงนะ เพราะฉะนั้นมันจะมีตัวหลอกด้วย พยายามคัดสรรสกรีนนะคะ เป็น step step ไปแล้วกันก็คือค่อยๆเรียนรู้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเพิ่งเริ่มต้นจริงอยู่ว่ามันเป็นพรหมลิขิต พรหมลิขิตบางทีเขาก็มาทดสอบเราเขาคงจะยังไม่ยื่นสิ่งที่ใช่แบบเป๊ะ 100% แล้วมันง่ายถูกไหมคะมันอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างมาทดสอบนะคะจิตใจของคุณนะคะ ความตื่นรู้ของคุณนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว balance ตัวเองให้ดีพลังงานตัวเองให้ดีแล้วมองให้ออกนะแล้วก็มองให้ดูให้ดีว่าใครบางคนนะคะหรือหลายคนเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากคุณนะคะมาจริงใจมีไหมมี ดีไหมดี ถามว่าคบได้ไหมได้แต่ทีนี้ไอ้ที่ไม่ดีไม่ใช่มีไหมก็ต้องบอกว่ามีเหมือนกันนะดูให้ดีนะคะคัดสรรเอานะแล้วก็บทสรุปนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เคียงข้างคุณปกป้องคุ้มครองคุณบอกเลยค่ะว่าครึ่งเดือนหลังนี้คุณ top form มากชีวิตของคุณนะเป็นคนที่แบบ พราวเสน่ห์มากๆอะ perfect สมบูรณ์นะออร่ากระจายเลยค่ะ นะคะไปตรงไหนก็มีแต่คนอยากเข้าหาคุณอาจจะเป็นคนไม่ค่อยพูดนิ่งๆพูดน้อยอ่อนหวานนะคะอ่อนโยนอ่อนแอนน่ารักนะคะทีนี้เนี่ยด้วยความเสน่ห์เฉพาะตัวบุคลิกภาพของคุณนี่แหละนะคะมันทำให้มีคนสนใจมากกว่าหนึ่งคนแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะเราค่อยเป็นค่อยไปนะเป็นกำลังใจให้นะคะการที่คุณมีออร่านะคะคุณก็มีความสุขแล้วถูกไหมเราดูดีขึ้นแต่จริงๆเราดูดีอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าช่วงนี้ค่ะมีเสน่ห์มากกว่าปกตินะ Romance Angel it is safe for you to love และ Religious Factor แล้วก็ give your relationship a chance นั่นคือหมายความว่า ความรักที่จะเข้ามามันมีความต่าง อยู่คนที่เข้ามาเนี่ยมันมีความแตกต่างเชื้อชาติศาสนามุมมองความคิดทัศนคติ attitude mindset ต่างๆทั้งหลายทั้งปวงการเติบโตการเรียนรู้สังคมที่ต่างกันมีไหมมี แล้วความรักที่มัน safe ที่เหมาะสมที่จะรักมีไหมก็มี เพราะฉะนั้นเปิดใจเรียนรู้นะคะแล้วค่อยคัดสรรสิ่งที่ใช่สิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องเข้ามาในชีวิตหรือคนที่ใช่ที่ดีที่ถูกต้องเข้ามาในชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะสิ่งที่แตกต่างมาให้เราเรียนรู้ถือว่าเป็นความรู้เป็นประสบการณ์นะคะอย่ามองว่ามันเป็นปัญหามองทุกอย่างเป็นประสบการณ์และมันทำให้เราเก่งขึ้น แกร่งขึ้นนะคะเป็นกำลังใจให้คุณคนโสดชาวราศีกันย์นะ ขอให้คุณมีความสุขนะคะสมหวังนะทีนี้เรามาดูสถานะไม่ชัดเจนกันค่ะว่าคุณกันสถานะไม่ชัดเจนนะคะคนเจ้าเสน่ห์คุณจะได้ชัดเจนหรือยังนะคนน่ารักอย่างคุณไหมเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไร คุณเจ็บคุณขยาดคุณนิ่งมากเลยนะ คุณเจ็บปวดแบบ ที่สุดในจักรวาลน่ะ ถ้าใครบอกว่าใครเจ็บปวดที่สุด ก็เทียบคุณไม่ได้ คุณน่ะเจ็บที่สุดแล้ว กับสิ่งที่ผ่านมานะคะ มันได้จบลงความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมานต่างๆนะคะ มันถึงเวลาที่จะแตกดับและสิ้นสุดลงแล้ว เพราะคุณอดทนและคุณรอมามากแล้ว กับสถานะที่ไม่ชัดเจนอ่ะ มันไม่ใช่แค่ไม่ชัดเจน มันมืดดำอะ สำหรับคุณมันคือแบบหลุมดำอ่ะ มันไม่เกิดประโยชน์ ไม่เกิดความดีใดๆนะคะ คุณอยู่ในจุดตรงนี้มาอย่างทุกข์ทรมานมาก เดี๋ยวเราขอดูคนคนนั้นกันค่ะ ดวงคุณมีโอกาสจบนะคะ จบแบบปุบปับฉับพลัน ระวังถ้าจะจบนะ พยายามจบให้ดีนะคะ เงียบๆก็ได้ค่ะ มันมีแนวโน้มที่จะจบแบบเจ็บปวดแบบร้าวรานค่ะ มันจะน้ำหนักความเจ็บมันจะลงที่คุณนะคะ เพราะฉะนั้นมีสตินะ คนนั้นเหรอ คนนั้นเขาก็เก็บเธอไว้ได้หลายคนเนาะ คนนั้นเป็นคนนะคะ เขาเป็นคนที่ฉลาดเก่ง และเขาเป็นคนที่ฐานะดีเนาะ มีความพร้อมทางชีวิตและสังคม ฐานะการเงิน การงาน เขา full option เขาพร้อม ดังนั้นแล้วการจะมีคนเข้ามาผู้เข้าประกวดหลายๆท่าน หรือจะเขาเองจะสร้างทางเลือกให้กับตัวเอง ก็ไม่ได้แปลก เพราะเขาเก่งฉลาดและรวยมาก และเขาเป็นคนที่พลิกแพลงสถานการณ์เก่ง เขาเป็นคนที่ฉลาดและมีความคิดสร้างสรรค์ ส่วนใหญ่แล้วตัวเขาเองนะคะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนไปตรงไหนก็มักจะมีใครใหม่ๆนะคะ เข้ามาจากภารกิจการงานอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้แปลกค่ะ ถ้าเราจะชอบคนที่มีความมั่นคงในชีวิต แต่เราต้องดูด้วยว่าเขามั่นคงในชีวิตของเขา แต่เขาเปิดเผยและชัดเจนมั่นคงกับเราด้วยไหมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำให้คุณกันนะคะ เขามีมากกว่า1คนอ่ะ ไม่ได้มีแต่คุณคนเดียวนะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้จัดอันดับใครให้เป็นพิเศษด้วยนะคะ ไพ่บอกว่าจากคนไม่ชัดเจนจงนำพาตัวเองไปสู่คนที่เป็นโสดแบบหล่อๆสวยๆรวยๆเลิศๆเชิดๆเถอะค่ะ เพราะตัวคุณเองเหนื่อยมามากพอแล้ว คุณมีดวงที่จะสมหวังในความรัก มีครอบครัวที่อบอุ่น มีความสุข หรือถ้าคุณยังไม่ปรารถนาจะมีครอบครัวในเร็วนี้ หรือไม่ได้คาดหวัง คุณก็ยังมีครอบครัวคุณพ่อคุณแม่พี่น้อง น้องหมาน้องแมวหรือเพื่อนฝูงที่เสมือนครอบครัวของคุณนะคะ รักคุณมากๆอยู่ หน้าที่การงานคุณดี คุณเป็นที่ยอมรับของสังคม แล้วเหตุใดนะคะ คุณจะปล่อยให้ชีวิตความรักของคุณไม่เป็นที่ยอมรับของสังคม ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วที่ผ่านมาคุณทุ่มเทคุณเหนื่อย มันถึงเวลาที่คุณจะให้โอกาสตัวเองและให้โอกาสดีๆใหม่ๆใหญ่ๆเข้ามาหาคุณ คุณเองไม่ได้เป็นคนที่ด้อยไปกว่าใครเลยบนโลกนี้ คุณเองก็มีศักยภาพ มีความดีงามนะคะ มีคุณค่าในตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นทำตัวเองจากไม่ชัดเจนให้เป็นคนโสด 100% แบบเพียวๆค่ะ แล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆจะเข้ามาบทสรุปค่ะ ในชีวิตของคุณนะคะมักจะได้ไปเกี่ยวข้องกับรักซ้อนรักสามเศร้า อย่างเงี้ยซ้ำๆเดิมๆนะคะหรือไม่ก็เป็นประเภทที่เขามีภรรยามีคู่อยู่แล้วหรือจดทะเบียนอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้มาเปิดเผยคุณนะให้คุณเป็นลับๆอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ไปได้ตลอดชีวิตเราสามารถเดินออกมาได้นะคะให้ความยุติธรรมกับตัวเองนะคะ คุณเองสามารถที่จะเป็นเบอร์ เป็นคนเดียวในใจของคนที่เป็นคู่ของคุณได้เป็นเบอร์หนึ่งคนเดียวนะคะทำตัวเองให้ถูกต้องนะคะตามหลักศีลธรรมอันดีงามผู้อ่านไม่ได้ตำหนิไม่ได้เบลมคุณนะแต่กำลังบอกคุณว่าคุณมีดีและมีโอกาสได้ดีกว่าที่เป็นอยู่ คุณไม่จำเป็นต้องทนอยู่ตรงนี้ก็ได้ นะคะเพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์น่ารักอ่อนหวานอ่อนโยนนะคะคุณเหมาะกับการที่จะเป็นภรรยาที่ดีแฟนที่ดี แค่หนึ่งเดียวในใจของคนคนนั้นที่คุณเลือกนะคะแล้วเขาก็เลือกคุณด้วยและชัดเจนกับคุณด้วยขอดู Romance Angel ค่ะ Give your relationship a chance. Love yourself first และ Reconciliation นั่นหมายความว่านะคะ รักตัวเองให้มากพอคนที่เขารักตัวเองเขาจะทำแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเองเขาจะไม่ทำให้ตัวเองต้องได้รับการเบียดเบียนหรือทุกข์จนเกินจริงจนเกินจำเป็นจนเกินไปนะคะแล้วก็ให้โอกาสตัวเองได้ไปเรียนรู้มิตรภาพความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะมันมีแนวโน้มว่าตัวคุณเองจะได้พบเจอ twin flame คู่แท้หลังจากที่คุณเอาตัวเองออกมาจากความไม่ชัดเจนกับ ความรักที่ไม่ถูกต้องไม่ดีงามไม่ถูกศีลธรรมเหล่านี้นะคะอันดับแรกรักตัวเองก่อนคือทำตัวเองให้ถูกต้องเดินออกมาค่ะมาอยู่ในที่แจ้งเป็นคนโสดแบบเพียวๆนะคะแล้วก็เสร็จแล้วนะคะให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้และคนในอดีตชาติคู่ของคุณหรืออาจจะเป็นชาตินี้ก็ได้ นะคะเมื่อถึงเวลานะคะ พลังงานมัน ตรงกันแมทช์กันมันจะเป็นคู่แท้ของกันและกันหลังจากที่ผ่านการเจ็บปวดมาทั้งคู่ทั้งสองฝ่ายนะผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะคะคุณกัน คุณมีคุณค่า คู่ควรกับคนที่รัก และจริงจังจริงใจกับคุณนะเป็นกำลังใจให้นะคะดูแลตัวเองรักตัวเองให้มากๆนะคะทีนี้ เรามาดูนะคะ ความสัมพันธ์คนมีคู่มีคนรักมีแฟนนะคุณกันจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูหน่อย คุณกันนะคะต้องบอกว่า ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้คุณค่อนข้างคิดมากเนาะคิดหลายๆอย่างคิดหลายๆเรื่องนะคะ ในสิ่งที่มันเป็นไปในชีวิตนะคะในเรื่องของการงานการเงินนะคะ มันหลายเรื่องจริงๆแล้วก็คิดมากในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันผิดๆนะคะหรือเรื่องมือที่3บุคคลที่3คุณมีความกังวล มากถึงมากที่สุดว่ามันเป็นจริงไหมไอ้สิ่งที่คุณไปแอบรู้มานิดนึงระแคะระคายเนี่ยมันใช่หรือเปล่านะคุณค่อนข้างคิดไปไกลแล้วนะคะตอนนี้นะในเรื่องไอ้ ความสัมพันธ์ที่มันแบบมีมือที่3เข้ามานะเดี๋ยวเรา ขอดูคนที่เป็นคู่ของคุณหน่อย คู่ของคุณต้องบอกว่าช่วงนี้เขานิ่งเขาเงียบนะคะเขาเหมือนเขาเงียบกับคุณแล้วบางทีเขาก็เหมือนอารมณ์เสียใส่คุณนะคะมันเป็นบททดสอบนะคะจริงๆเขาไม่ได้มีอะไรค่ะเขาเครียดเรื่องงานเขาก็เลยอยากปลีกวิเวกสันโดษอยู่คนเดียวไปทำอะไรของเขาตามเรื่องตามราวหรือเขาเองกำลังแก้ปัญหาเรื่องการเงินอยู่นะคะพยายามที่จะเซฟเงินเก็บเงินหรือประหยัดหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะคะที่มันแบบปัจจุบันทันด่วนปุบปับมันทำให้คุณเกิดความลังเลสงสัยและแคะระคายว่า แปลกๆนะเนี่ยเธอเปลี่ยนไปเธอไม่เหมือนเดิม หรือเธอรักฉันน้อยลงหรือเธอไม่รักฉันแล้วอะไรอารมณ์นั้นนะคะเพราะฉะนั้นคุณเองมีสตินะคะมันเป็นแค่บททดสอบมันเป็นจังหวะชีวิตของเขาที่เขาจะต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้แล้วคุณเองคนที่เป็นคู่เป็นแฟนก็ต้อง มองทุกอย่างแบบเข้าใจแล้วผ่านไปได้กับเขาด้วยเช่นกันและเป็นกำลังใจให้กันนะเดี๋ยวดูคำแนะนำ เนี่ยค่ะ ชีวิตของพวกคุณนะจริงๆอะนะคะมุ่งหวังในเรื่องของความมั่นคงการงานการเงินแต่ว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนในช่วงนี้ที่มันอาจจะ drop นะคะเขาอาจจะ fail ลงไปหน่อยในเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆพยายามที่จะแก้ไขแต่มันอาจจะยืดเยื้อพอปัญหาเรื่องความมั่นคงในชีวิตการเงินการอะไรก็แล้วแต่มันยืดเยื้อเนี่ยมันก็เลยสวิงขึ้นสวิงลงมันก็เลยทำให้อารมณ์เขาดูไม่ปกติตัวคุณเองนั้นก็อย่าสวิงไปตามกันนะคะพยายามนิ่งบวกกับคนราศีกันบางทีเป็นคนอ่อนไหวเนาะ เสียใจง่ายนะคะแล้วก็รู้สึก น้อยใจนะคะในบางครั้งที่เขาแบบเหมือนเกลี้ยกล่อมใส่เราหรือหงุดหงิดหรือหน้าบึ้งตึงนะคุณ มันแค่15วันนะเป็นกำลังใจให้ผ่านไปให้ได้นะคะมันแป๊บเดียว แป๊บเดียวจริงๆนะเพราะฉะนั้นแล้วคุณนะคะจงเชื่อมั่นในความรักความมั่นคงที่มีต่อกันนะ ขอดูบทสรุปเนี่ยอึดอัดใจจริงๆด้วย นอนไม่หลับเลยนะคะเซ็งมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ การเป็นตัวของตัวเองเป็นสิ่งที่ดีแต่ให้นำแต่ด้านดีออกมาก่อน พลังงานด้านบวกที่เป็นจริงออกมาก่อนเพราะอะไร ถึงแม้เราจะรู้สึกอึดอัดถึงแม้เราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรมจากแฟนน่ะก็ในเมื่อเขาเครียดของเขาทำไมต้องมาหงุดหงิดใส่เราอันนี้เป็นใครใครก็ไม่ชอบและเราก็ไม่ควรแสดงแบบนี้กับใครเนาะแต่เอาเป็นว่าในเมื่อนะคะได้ทำนายออกมาแบบนี้แล้วอยากให้ท่านผู้ชมนะคะชาวราศีกันนะพยายามมองทุกอย่างอย่างเข้าใจแล้วอย่าทุกข์จนเกินไปแล้วอย่าไปเครียดจนเกินเหตุ ถ้ามันเกิดก็แค่รับรู้ว่ามันเกิดมันเกิดแล้วเดี๋ยวมันตั้งอยู่มันก็ดับไปค่ะนะคะมันไม่อยู่กับเราไปทั้งชีวิตหรอกแค่15วันเองนะผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Romance Angel กันหน่อยว่า จะให้กำลังใจคุณกันยังไงดีนะ คุณรู้สึกเซ็งนอยเครียดปวดหัว นอนไม่หลับเลยนะคะ รู้สึกแบบ ไม่ยุติธรรมอะไม่แฟร์ทำไมคุณต้องมารองรับอารมณ์หรือมาเจอแบบนี้นะ แต่ก็เข้าใจนะ มันก็ต้องมีบ้างบางช่วงเนาะ ลิ้นกับฟันเนาะ มันเรื่องของคนคู่กัน healing family issue give your relationship a chance นะคะ แล้วก็ wedding คือต้องบอกว่าในสถานการณ์ตรงนี้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมัน commitment มันมั่นคงนะคะ ถ้าใครยังไม่แต่งก็มีโอกาสที่จะแต่ง แต่ถ้าใครที่แต่งกันแล้วก็คือแต่งงานมันมั่นคงมันเป็นครอบครัวกันแล้ว ดังนั้นแล้วนะคะ อยากให้คุณนะคะ มองทุกอย่างอย่างเข้าใจมันคือบททดสอบของความรักของคนเป็นคู่กันนะคะ อย่างน้อยนะคะ ถ้าคุณไม่สบายใจกับแฟน คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปขัดแย้งหรือตอบกลับในเรื่องของอารมณ์หรือคำพูดวาจาต่างๆ ก็พูดคุยกับคนที่เป็นครอบครัวของคุณ คำว่าครอบครัวไม่จำเป็นต้องเป็น คนในบ้านอย่างเดียวเนาะ คนที่เรารักและนับถือกันประหนึ่งครอบครัว เพื่อนพี่น้องนะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่ หรือน้าหรือคุณอาหรือใดๆก็ได้เพื่อนที่สนิทประหนึ่งเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนของเราเนี่ย พูดคุยกันนะคะ ลองเปิดใจนะคะ ให้โอกาสในการพูดคุยสื่อสารกับคนที่ มีสัมพันธไมตรีที่ดีกับเรา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือที่ปรึกษาใดๆก็ตามนะคะ สิ่งเหล่านี้คุยได้แต่ขอให้คัดสรรนะคะ เลือกคนที่ไว้วางใจและเขามีความเป็นกลาง และเขาเป็นคนที่มีความยุติธรรมในการให้คำแนะนำเนาะ จะช่วยทำให้สิ่งเหล่านี้ทำให้คุณกันมีความเข้มแข็งในจิตใจนะคะ stable ขึ้น strong ขึ้น แล้วก็ผ่านพ้นมันไปได้นะคะ โดยธรรมชาติของคุณเป็นคนอ่อนหวาน ดังนั้นนะคะ ใช้ความอ่อนหวานอ่อนโยนนะคะ ให้เกิดประโยชน์ในช่วงนี้นะคะ อย่างน้อยแฟนคุณอาจจะ calm down ลง แล้วก็มีกำลังใจมากขึ้นนะคะ จบไปแล้วสำหรับ ชาวราศีกันย์นะคะ 3 สถานะผู้อ่านขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ รับฟัง ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านด้วยนะคะ ผู้อ่านขออวยพรให้ทุกท่านประสบความดีงามทั้งปวงสมหวังในรักแท้ที่ดีงาม ประสบพบเจอคู่แท้ที่งามโดยเร็วพลันนะคะ คลิปนี้ขอทุกท่านโชคดี ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ